โอเค ตรงนี้เป็นยอดเงินที่เข้ามาเมื่อกี้เลยนะครับ ที่เราได้ทำการเคลมไปนะครับผม ชื่อเว็บนะครับLitecoin Faucet นะครับจำนวนนะครับ100 Litoshi นะครับผม การชำระเงินปกตินะครับในวันที่ 8 พฤษภาคม นะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับในการหาเหรียญ Litecoin หรือว่า LTC นะครับราคาของ Litecoin ตอนนี้นะครับกำลังขึ้นเลยนะครับผมจากเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7,000 ต่อ 1 เหรียญนะครับต่อ 1 เหรียญนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ 11,100 บาทนะครับต่อ 1 เหรียญเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เราสามารถเช็คราคาของเหรียญคริปโตต่างๆเนี่ยดูในกระเป๋าต่างๆได้เลยจะเป็น Bitkub Satang Pro Binance Coinbase นะครับสามารถเข้าไปดูราคาของเหรียญได้ ใครที่ยังไม่มีกระเป๋าเนี่ยไปสมัครได้วิธีการสมัครใน YouTube มีนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะกดไปแล้วนะครับมันยังไม่ขึ้นนะโอเคมาแล้วนะครับ ให้เราดูตรงนี้นะครับดูด้านบนนะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นี่ตรงนี้นะครับผม BTH นะครับทับ LTC เนี่ยก็คือ เงินบาทไทยตรงนี้นะครับผม 11,000 บาทนะครับถือว่าราคาเหรียญเนี่ยกำลังขึ้นเลยนะครับใครที่ยังไม่มีเหรียญนี้ในการเก็บนะครับก็สามารถไปเก็บฟรีได้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำกระเป๋าที่ใช้ในการเก็บเหรียญจากเว็บที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับ กระเป๋านี้เลยนะครับที่ใช้เก็บเหรียญนะครับของ LTC หรือว่า Litecoin นะครับมีชื่อว่า Faucet Pay ใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับผมวิธีการสมัครผมสอนมาแล้วลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับเราจะไม่สามารถใช้กระเป๋าของ Bitkub หรือว่า Satang Pro ได้ในการเก็บเหรียญจากเว็บนี้นะครับ ทางเว็บเนี่ยเขารองรับในส่วนของFaucet Pay ตัวเดียวนะครับในการรับเหรียญนะครับผม สำหรับเว็บนะครับก็คือเว็บนี้เลยนะครับ Litecoin Faucet นะครับผมเป็นการเคลมเหรียญLitecoin ฟรีนะครับผมสามารถเคลมได้ฟรีนะเคลมเสร็จเนี่ยเงินเข้ากระเป๋าทันทีนะครับลิงก์สมัครเนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับไปสมัครกันได้ฟรีเลยวิธีการสมัครก็ตามนี้นะครับเล่นได้ทั้งคอมมือถือ Android และก็ iOS นะครับไม่มีแอปให้ดาวน์โหลดนะครับเป็นเว็บไซต์นะครับผมเราจะต้องใช้งานผ่าน Google Chrome นะครับมันจะได้แปลเป็นภาษาไทยแล้วก็จะใช้งานได้สะดวกและก็ง่ายขึ้นนั่นเองวิธีการสมัครนะครับมีช่องให้เรากรอกทั้งหมด 6 ช่องทางนะครับ1นะครับตั้งชื่อผู้ใช้งานนะครับเป็นชื่อเล่นชื่อจริง บวกกับตัวเลขก็ได้นะครับใช้ชื่ออะไรก็ได้นะครับที่เราจำได้นั่นเองนะครับ2นะครับผมเป็นอีเมลนะครับอีเมลนะครับต้องกรอกเป็นอีเมลที่เราสามารถเข้าสู่ระบบของอีเมลนั้นได้ด้วยนะครับเพื่อมีการ ยืนยันตัวตนในการสมัครเราจะได้เข้าไปยืนยันด้วยนะครับ3นะครับเป็นอีเมลนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเอาให้เหมือนกัน4นะครับเป็นรหัสผ่านนะครับตั้งเลยนะครับอย่างน้อย8ตัวนะครับตัวภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ตัวเลขนะครับเอาให้จำได้นะแล้วก็กรอกซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของรหัสผ่านต่อไปนะครับเป็นที่อยู่การชำระเงิน faucetpay.io นะครับก็คือไปเอาลิงก์กระเป๋าของ Litecoin จาก กระเป๋า Faucet Pay มานะครับเข้าไปที่ Faucet Pay นะครับกดไปที่ฝากนะครับโอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับผมก็ให้เรากดตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่า Litecoin กับ LTC นะครับ กดเข้าไป กดเข้าไปก็คือการ Copy ลิงก์แล้วนะครับกดไปที่ลิงก์นะครับแล้วก็เอามาวางในช่องนี้ กดวางลงไปนะครับผม วางลงไปในช่องนี้จากนั้นก็กดติ๊กถูกนะครับแก้แคปชั่นนะครับผม เลือกรูปภาพนะครับจักรยานยนต์ โอเคเมื่อมันขึ้นติ๊กถูกแล้วนะครับก็ให้เรากดลงทะเบียนนะครับเมื่อการลงทะเบียนเสร็จนะครับถ้ามันมีให้เราเข้าไปยืนยันที่อีเมลเราก็เข้ามาที่อีเมลนะครับแล้วก็กดเข้าไปยืนยันในอีเมลนะผมไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่าเพราะว่าผมได้สมัครไปแล้วนะครับสมัครไปนานแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดู ในเว็บกันนะครับ โอเคนะครับผมเมื่อเราล็อกอินเข้าสู่ระบบมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมหน้าตาของเว็บไซต์นะครับก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมเป็นการเคลมเหรียญLitecoin นะครับทุกๆ5นาทีนะครับผมทุกๆ5นาทีก็จะได้รับอยู่ที่ประมาณ100 ไลโตชินะครับผม100ไลโตชินะครับสำหรับใครที่ ยังไม่รู้ว่าค่าเงินของ LTC หรือว่า Litecoin เนี่ยเขาเรียกอย่างไรนะครับเขาจะเรียกเป็นไลโตชินะฮะสำหรับ หลังจากทศนิยมลงมานะครับจะเป็นไลโตชินะครับถ้า หน้าทศนิยมขึ้นไปเนี่ยจะเป็น Litecoin นะครับหรือว่า LTC นะครับผมนี่ตามนี้เลยนะครับจะรับทุก5นาทีนะครับใครมีเวลาว่างก็เข้ามากดรับได้เลยนะครับเราดูที่หัวข้อด้านบนนะครับมันจะมีก๊อกน้ำโปรแกรมพันธมิตรแล้วก็ข้อมูลส่วนตัวนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กรอกลิงก์กระเป๋านะครับก็สามารถกดไปที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับกดเข้าไป แล้วก็ใส่ที่อยู่นะครับที่อยู่ตรงนี้เป็นลิงก์กระเป๋านะครับแล้วก็กดใส่เข้าไปแค่นั้นเองนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าเว็บทั้งหมดเลยนะครับที่เขาได้ เปิดขึ้นมานะครับเราสามารถมาดูข้อมูลได้ของเว็บนะครับให้เรากดไปที่ก๊อกน้ำนะครับผม จากนั้นนะครับผมเราจะมาเคลมเหรียญกันนะครับวิธีการเคลมนะครับก็คือกดแก้ captcha ตรงนี้เลย นะครับจากนั้นก็เลือก ตามรูปภาพนะครับตามหัวข้อที่เขาขึ้นมา2ครั้งนะครับแก้ captcha 2ครั้ง โอเคเมื่อมันขึ้นแบบนี้แล้วนะครับผมก็ให้เรากดเรียกร้องจาก Faucet นะครับกดไป นี่นะครับ การเรียกร้อง Faucet นะครับ100 Litoshi นะครับผมถูกส่งไปยังบัญชี Faucet Pay ของคุณแล้วนะครับ ก็คือมันส่งไปแล้วนะครับ ชื่อเว็บนะครับ Litecoin Faucet นะครับผม จากนั้นเราไปดูที่กระเป๋านะครับ กระเป๋า Faucet Pay นะ กดภาพรวมนะครับ เลื่อนลงมา โอเค ตรงนี้เป็นยอดเงินที่เข้ามาเมื่อกี้เลยนะครับ ที่เราได้ทำการเคลมไปนะครับผม ชื่อเว็บนะครับLitecoin Faucet นะครับจำนวนนะครับ100 Litoshi นะครับผม การชำระเงินปกตินะครับในวันที่ 8 พฤษภาคม นะครับ ก็คือเคลมเสร็จเนี่ยเงินเข้าทันทีนะครับ ยอดก็คือตรงนี้เลยนะครับ มาดูที่เว็บนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเคลมทุก 5 นาทีนะ เราจะต้องรอเวลาให้มันครบ 5 นาทีก่อน เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูว่ามันจะขึ้นแบบไหนนะครับ โอเค แก้ captcha ก่อนนะครับ เรียกร้อง faucet นะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมมันจะบอกว่าคุณต้องรอเป็นเวลาอีก 4 นาทีก่อนถึงจะสามารถเคลมได้อีกครั้งนะครับ ต่อไปนะครับเป็นโปรแกรมพันธมิตรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์แนะนำเพื่อนนะครับ เราสามารถ Copy ลิงก์เนี่ยไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับประมาณนี้สำหรับการเล่นของเว็บนี้ไม่ยากเลยนะครับ เคลมเหรียญ Litecoin ฟรีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเรียกร้อง 100 ครั้งล่าสุดของเรานะครับ อันนี้ผมได้เคลมไปนะครับ นี่เลยตามนี้ยอดนะครับที่ผมเคลมฟรีนะครับ ไม่มีการลงทุนหรือว่าไม่มีการเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับผมโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ